คุณจำได้ไหมว่า ครั้งสุดท้ายที่คุณได้ มีความสุขกับต้นไม้ ได้สัมผัสดิน ได้เก็บดอกไม้ ได้มีความสุขครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ผมศิริวิทย์ ริ้วบำรุงครับ นักจัดสวน แล้วก็เป็นคนรักต้นไม้ครับ ใน ซี ไอ Talk วิทย์จะมาแชร์ประสบการณ์ การเป็นนักจัดสวน แชร์เทคนิคการปลูกต้นไม้ การปลูกต้นไม้เนี่ยมันสามารถต่อยอด ทำอย่างอื่นได้มากกว่าแค่การปลูก ต้นไม้เปรียบเสมือนเพื่อน มันคือความสุขที่เราได้รับจากเพื่อนจากต้นไม้ มีแต่สิ่งดีๆให้เรา พบกับผมใน ซี ไอ Talk